อ
อุ
ื
้
ม
ยอุ้ยตัวแรก
อุ้ย
โอ้
ไปแล้ว
โห โอ้ตัวสวยอยู่โอ้ใหญ่อีกแล้วอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่
อืม
อืม นะ ดูโคหัวอุ้ยใสเดิม
อืม
ใสเดิม
อืม
ใสเดิม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา หาปลาไหล ไปกินซะหน่อยนะครับผม ก็ดูตัวเบ็ดที่จะใช้วันนี้นะครับ เบอร์นี้ครับ ตัวใหญ่หน่อยครับผม เอามา ก็เป็นก้านยาวนะครับต้องแต่งหน่อยนึงครับเพื่อให้ติดเร็วนะครับ จับ บิดออกหน่อยนึงครับ มา สายเบ็ดที่ใช้เป็น พี อี นะครับ อันนี้สองร้อยปอนด์เลยนะครับผมเล่นแบบหนักๆไปเลย มาตะขอก่อนครับ เสียงปลากัดปักปัก เรียบร้อยครับ มา เหยื่อที่จะใช้กัน ในวันนี้ก็ นิ่งๆนะ เป็นตัวเนี้ยครับ ไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวก่อน ให้ผู้ชมได้เห็น จะจะนะครับ ปั๊บ ม้วนด้วยครับ ปั๊บตะขอไว้ให้โผล่ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดฝานี่ มาดูรูปลาไหลกันครับนี่ครับ ลงไป นี่ครับ พอดีผมเจอไว้ นี่ ครับ พอดีว่าเจอรูปลาไหล มารอริมๆนะครับ กองไกลนิดนึง นี่นะครับเหยื่อนะครับ เราจะหย่อนลงไป นี่ ยังไม่มีตัวมา ต้องเปิดเปิดนิดนึงครับ มีน้ำดันไหม มีน้ำดันมาอยู่นิดนึง ตัวคงอยู่ไม่ไกลครับแบบนี้ เดี๋ยวเราจะหย่อนไว้ นะครับ หย่อนทิ้งไว้ก่อน นี่ก็จะตัดสายนะครับ เผื่อด้วยครับผม ตัดสายแล้วก็ผูกกิ่งไม้ไว้ ผูกกิ่งไม้ไว้เพื่อให้มัน กินแล้วเขาเราค่อยมาดูนะครับ ย่อนหน่อย ปั๊บ อย่างนี้เลย อันนี้เป็นรูที่สองนะครับท่านผู้ชม อุ้ย เดือนหล่น ซึ่งเจอแล้ว ใส่เยอะหน่อย กลิ่นแรงๆ มา แย่ไปเลย มีตัวหรือเปล่าไม่รู้ เห็นลูกเก่าๆครับแย่ไว้ เกือบมีตัว จุดสายออก โอเคไป อีกรูนึงครับเลยใกล้ ตรงนี้ที่เจอไว้เมื่อวานนะครับ นี่นะครับตรงนี้เนี่ยครับเหยื่อของเรา เราจะหย่อนไว้ตรงนี้เลย ลองหย่อนหย่อนดูตุกดู มีตัวมาโอ้กินเลยครับ กินแล้วกินแล้วเนี่ยเนี่ยดูสายดูสายนี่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 สาย นี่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 
อืม
สายวิ่งเลย สายวิ่งเลย นี่ครับมากินคามือเลย มา เดี๋ยวเช็คดูหน่อย อยู่ไหม อ่ะเดี๋ยวขอขอกระตุกนะครับ นี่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 กระตุกเช็คเช็คเพื่อ ให้ตัวเขากลืนนะครับ เอาละโดนครับโดน
อืม
โอ้โหเสียงน้ำเดือด
อืม
ดูใหญ่ไหม ดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆนะกล้องกล้องใกล้ๆนะ เห็นแต่ปาก เห็นแต่ปากครับ โอ้ย
อื
โอ้ยโอ้ยตัวแรก
ม อุ้ย
โอ้โห โยนลงน้ำก่อน
อืม
โอ้
อื
โห
ม
โอ้ย
ต้อมเดี๋ยวล่น
ดู ว้าว
เดี๋ยวหลุด
น้ำเข้าปาก
<laughs> ป๊าด
โอ้ดูใหญ่มากเนาะ
อื
ใหญ่เดี๋ยวล้างน้ำก่อน
ม เหมือนงูเลย
โอ้ย ดูปลาไหลยักษ์โอ้โห
อื ม
โอ้ใหญ่จริงอ่ะผมคิดว่าตัวเล็กๆนะครับ โอ้โห
น้ำเข้าตา
มันสุดยอดนะ ตัวนี้ เอาเดี๋ยว
กินคามือเลยนะ
กินคามือเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โยนน้ำก่อนแป๊บนึง
มันจะร่วงไหมอ่ะ
เอาไม่ร่วง
เหมือนงูอ่ะ
ตัวใหญ่เนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่กระชังก่อน
ตอนดึงน้ำเดือดเลยอ่ะ
ก็ดังเสียง
เหมือนต้มน้ำเนี่ยนะ
อืม เสียงน้ำเดือด อ่ะโอเค
ดูดิดูมันนอนเหมือนงูเลยอะ
เดี๋ยวเราเอา
แต่ในกล้องไม่เห็นตอนนอนเหมือนงู
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ดูดิ โอ้โห สุดยอด
จัดเนาะ อึ๊บอ้าย
อือหือ
เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไฟแช็กตัดสายก่อน โหวันนี้ได้กินแล้วเฮ้ยหย่อนกินคามือเลย ปั๊บโอ้ยสายนี่ก็ ตัดยากเหลือเกิน
ลม
เรียบร้อย อือหือ แจ๋วเลยอ่ะ
อุ้ย ดู
พอยกยกปุ๊บมาดูดบุ๊บเลย น้ำดันมายุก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  ดูดบุ๊บเลย มัดสองรอบกลัวไม่อยู่เอาอีกรอบนึงเอา อืม มัดไว้ตรงนี้ก่อน มา มาท่านผู้ชมเจออีกรูนึงแล้วครับอ่ะย้อนไปตรงนี้นะ เราจะลองเผื่อมันกินคามือเหมือนเมื่อกี้ ลองยกดูก่อน กินจริงด้วย ผู้ชมกินจริงด้วย ดูสายไหลออกไป อุ้ยกินจริงด้วยกินจริงด้วย นั่นนั่นนั่นดูดูดูสายกระเพื่อม นี่กินจริงด้วยครับโอ้ย ลองลองดูกินจริงด้วย
น้ำขึ้นน้ำลง
เนี่ยน้ำขึ้นเนี่ยเนี่ยมันไหลสายวิ่งลงไปละ
อืม
เนี่ยนั่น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 
ตึงเลย
เราตึงมือไว้ก่อน หลุดหลุดหลุด
อยู่ไหม
หลุด
อืม
หลุดแต่ว่าเดี๋ยวมันมาอีกเนี่ยเนี่ยน้ำดิ้นดิ้นเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
มันจะไม่เข็ดใช่ไหม
ไม่เข็ดปลาไหลไม่เข็ด น่ะดูดอีกละ ดูดอีกละ คายครับ โอ้ยดูดอีกละ นี่นี่ ยังไม่กลืนเลย เนี่ยเราส่งมันก่อน แต่เราเช็คมันก่อน เอาละอยู่อยู่รอบนี้อยู่อยู่ท่านผู้ชมอยู่ อยู่ ใหญ่หรือไม่ ใหญ่หรือไม่ โอ้ตัวสวยอยู่โอ้ใหญ่อีกแล้วอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่
อืม
อืม โอเคเฮ้ยสองตัวแล้ว
อืม อื้อหือ
อืมไปเดี๋ยวเราเอาไปเก็บ
ไซส์ยักษ์
เก็บก่อนเดี๋ยวติดปังพิมพ์ริมปากเลย นี่ครับไปเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเห็นไหม เอาไปเก็บก่อนเนาะตามมาตามมา ตามมา เฮ้ยสองตัวแล้วใส่แบบโอ้โหดูดู เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เป้งเลย อุ้ยสองตัวก็เกือบโลละ
อืม ไซส์เดียวกันเลยมั้ง อันนั้นใหญ่กว่า อันแรกใหญ่กว่า
ไอตัวแรกใหญ่กว่า
หัวโตกว่าอีกอ่ะ
ใหญ่กว่า โอ้มันมาไวมากนะ
อืม
กินคามือเลย
อือหือ
แกะตัวเบ็ดออกก่อน เรียบร้อยครับสองแต้ม อุ้ย นี่พาหาอยู่หากิน แบบกับปลาไหลนะครับปลาไหลยักษ์ อยู่ในรู ไอ้ยะ
จะได้ยักษ์หมดเลยหรือเปล่า
ใช่ลองรอดูก่อน เราหารูไปเรื่อยๆนะครับ นะเอานี่มัดไว้เนาะ ตรงนี้เฮ้ยสองแต้มแล้ว
ใครมาเจอคิดว่างูนะนี่
ไม่เขาไปเที่ยวงูเขาก็เอาไปอะดิ ไม่งูหรอก เสร็จหวานเลยเขาจะบอกงั้น อันนี้ก็โยนเหยื่อไป ไปเดี๋ยวเราไปหาตามตัวถัดไปครับ เจออีกรูหนึ่งแล้วท่านผู้ชมครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า จะมีตัวหรือไม่แล้วก็จะใส่ทิ้งไว้ นะครับ ก่อนจะใส่ทิ้งไว้ก็ ขอลองยกดูก่อน เผื่อมันขึ้นมาตอนที่เรากำลังหยกหยกอย่างเงี้ย เผื่อตัวมันอยู่ใกล้นะครับ จะมาเร็วมากนะ เนี่ย ถ้าไม่มีตัวมาก็เราจะมัดไว้ โอ้เสียงปลา ระงมเลย แต่วันนี้เรามาหาปลาไหลกัน เราไม่รู้นะ น้ำก็ไม่กระเพื่อม คงไม่มา เราจะใส่ทิ้งไว้ วางเบ็ดทิ้งไว้เลย ตรงนี้ได้อยู่ ไปมัดกิ่งไม้ไว้ โอเค ไป ดูถัดไปครับ เจออีกรูนึงครับท่านผู้ชม นี่ นี่เหยื่อของเรานะครับ ลองยกดูครับเผื่อมีตัวมา ถ้ามีตัวมาจะดูดคามือเลยนะครับ นี่เรากระตุกกระตุก ก็เรียกมันนะครับ ทำให้น้ำกระเพื่อมในปากรู ถ้ามีตัวมาก็จะกินคามือเราเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็มัดไว้ เพราะว่าอาจจะมาช้าเดินทางช้า รูไปลึกนะครับ หรือรูไปไกล ก็ตัวก็จะมาช้านะครับ เหมือนน้ำดันมานะครับ เหมือนมีตัวมานะครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะกินคามืออีกตัวหรือไม่ เนี่ยน้ำดันขึ้นนะครับ สังเกตดีๆครับ กล้องใกล้นิดนึงครับ น้ำขุ่นดันขึ้นมานะครับ เนี่ยน้ำดันขึ้นเรื่อยๆครับ ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างเงี้ย อีกไม่นานครับมาถึง แต่จะถึงตอนไหน คอยลุ้นครับ ลุ้นๆกันไปด้วยกัน ตัวใหญ่ตัวเล็กอีก เราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ที่ได้ไปสองตัวคือ เป้งๆเลย บุกเอฟเลย ช้ามากตัวนี้ เมื่อมาช้าอย่างนี้นะครับ ก็จะมัดไว้ดีกว่าครับ มาช้าอย่างนี้เราก็มัดไว้ดีกว่า เราจะได้หารูอื่นกันนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับไปหารูใหม่กัน โอเค อ่ะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้อีกรูหนึ่งครับผมนี่ดูใกล้ๆก่อน นี่นะครับรู อ่ะเดี๋ยวจะหย่อน เผื่อมีตัวนะครับ นี่ก็รูสวยอยู่ เผื่ออยู่ใกล้ๆ อ่ะวางไว้ครับ ก็จะมัด โอเค ร้อยไป ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ กินอีกแล้วดูสายตึงเลย นี่ อยู่อยู่อยู่ครับใหญ่หรือเล็กครับ อยู่ขึ้นแล้ว ค่อยขึ้นมา กองไกลอีกนิดนึง โอ้โหดิน ใหญ่หรือเล็กครับ ดูลุ้น อุ้ยแต่แต่แรงมากครับ
ดึงขนาดนั้นไม่น่าจะเล็ก
นะ ดูโคหัวอุ้ยใสเดิม
อื้อหือ
ใสเดิม
อื้อหือ
ใสเดิม
โอ้แรงดีซะด้วย
อุ้ย แรงดีซะด้วยใสเดิมครับ กินนอกปากอีกแล้วครับผม อุ้ยไปเดี๋ยวเอาไปเก็บกัน เฮีย
ตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้วไป ไปไปโอ้ยทางลกมาก
โอ้
มามามา
รอด้วย โอ้ย โอ้ยน้ำ โอ้ยน้ำน้ำ อืม อุ้ย <laughs> ยุงก็เยอะ
เดี๋ยวเลย พอมาจะเอามาใส่ ปลาไหลออกหมด <laughs> หาเลยเนี่ย
ใส่ไล่เลี่ยกันเลย
อืม ใส่พอๆกันเลย สามตัวเป้งๆ ป้านีเขากินปลาไหลไหม
ไม่รู้ว่าต้องไปถาม
เอาไปให้เลยก็ได้
อืม
เขาก็ต้องกินแหละ อีสานอย่างนั้นน่าจะกินอยู่
ลุงคงกินอยู่มั้ง ลุงชดก็กินนะ
อืมก็หาไปเรื่อยๆมันได้เยอะค่อยว่ากัน
อืม
ตอนนี้ได้สามตัวแล้ว หลุดมือนะ ไม่ได้กิน
โอ้โอ้
เอาละ ผ่านกระชัง เอา หยิบเข้าไป
อืมดูมันบิด
เอา ยุ่งละทีนี้
อุ้ย
ยุ่งละ ยุ่งละ งานเข้า เอาถือสายให้หน่อย เอาละ แกะไม่ได้ละ
ต้องเอาตัวเบ็ดออกก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวเราเอาคืนไปข้างบนก่อนไปเดี๋ยวหลุด ลงน้ำมันไม่ได้กินตามมา
จะไม่ได้กิน
เอา บิดเข้าไป หักตะขอเลย ง่ายดี
แต่ของมันก็อยู่ในป่าใช่ไหม
หลุดออกมาแล้ว
อืม
ทั้งเงี้ยงแหกตาย อยู่นู่นหมดแล้ว
อืมแห
นี่ ที่หัก
อืม
แล้วก็ตูดมันอยู่นี่ โอเค เดี๋ยวเลย ตัวใหญ่ซะด้วย
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืม สามตัวโลกว่าแล้วเนี่ย
<laughs>
ไว้มัดไว้ ต้องสามชั้นเดี๋ยวหลุด ไปเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเราไปดู ตัวที่เรา วางไว้ด้วยไป ท่านผู้ชมโดนอีกแล้วนี่ดูสาย สายตึงๆอย่างนี้อ่ะจะอยู่ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวขอเกาะแกะสายนี่ก่อน ตัวนี้จะใหญ่หรือเล็กเนาะ ตัวแรกของเราเลย ที่เราวางไว้ อุ้ยอยู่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  ดึงมืออยู่ครับ ขึ้นมาง่ายด้วย โอ้โอ้ยตัวนี้ <laughs> เนาะกินได้เนาะ คือกลืนแต่ขอนะครับเนี่ย ถ้ามันไม่กลืน เราก็จะปล่อย นี่กลืนครับ มีลูก
เบามือเลยอะ
สงสัยรอดกระชังมั้งไม่น่ารอดนะ กระชังเราตาถี่อยู่ไปเอาไปเก็บครับไป
ผัดกินทั้งกระดูก
อืมไป ไม่รอดไม่รอด กระชังเรา ทีอยู่ โอ้ยเป่งเป่งบักเอฟบักเอฟ ไม่รอดไม่รอด
ถ้าอยู่รวมกันหลายๆตัวนี้น่ากลัว
มันเยอะไง
เออ
เอ้า จะไปหมุนสิ แกะกระชังก่อน เดี๋ยวคุณจะเข้าไปข้างใน อยู่ในนี้ แกะได้ไหม กลืนไปด้วยอ่ะ ไม่ออกด้วย เงี้ยงใหญ่ แต่ขอยี่ห้อนี้
อืมไม่ออกไม่ออกก็ปล่อยมันเถอะ
ไม่ออก จุดสายก่อน สายนี้เก็บไว้ใส่ตัวใหม่ต่อได้อีก เจ๋วเลย สี่แต้มแล้วเนาะ โอ้ย เจ๋วเจ๋วเลย พออยู่พอกินครับวันนี้เอ้ยหมานอีกแล้ว นั่น ไปเดี๋ยวเราไปเลาะดูที่ว่าเราวางไว้ครับผมไป โอเคท่านผู้ชมครับ เราน่าจะพอกินนะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ดีกว่า เก็บเบ็ดเลยครับ เอาไว้นี่ก็คือที่เหลือเราก็ไม่ต้องเอา ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ไป หรือไว้หามากินมาไว้มาหากินรอบหน้านะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเก็บเบ็ดนะครับ ใส่ไม่กี่หลังครับใส่ประมาณ สี่ห้าหลังหกหลังนะครับไป มาท่านผู้ชมมาดูผลงานของเรากัน ล้างก่อน มา สี่ตัวโลกว่าครับนี่ ไกลอีกนิดครับจะให้เห็นชัดๆนี่ครับโอ้โห ดูตัวหนึ่ง เต็มมือครับถือ ดูเจ็บจับเต็มมือเลยอ่ะโอเคครับผม ถือว่าพออยู่พอกินครับวันนี้พาออกมาหากินก็พอได้อยู่นะครับผมก็ต้องขอล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อน นะครับชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ตัวใหญ่ๆ อืม อุ้ย บักเอฟบักเอฟเนาะใหญ่สุดเนาะ
ใหญ่
อีก โอเค
วันละวันละตัววันละตัวกิน